สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยกับคุณ kruyuah เหมือนเดิมนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องอะไร นักเรียนพอจะรู้ไหมคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้ทบทวนนักเรียนในเรื่องเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแล้วก็พวกสระต่างๆ วันนี้ค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนเอาความรู้ในเรื่องสองเรื่องที่คุณครูทบทวน มาใช้เป็นพื้นฐานในการเรียนเรื่องคำเป็นและคำตายค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เรามาดูลักษณะคำเป็นกันก่อนนะคะว่าคำเป็นมีลักษณะอย่างไรบ้าง 1. คำเป็นคือคำที่มีพยัญชนะผสมกับสระเสียงยาวในแม่กอกา เช่น มา ดู ปู เป็นต้นนะคะ ข้อ 2 คำเป็นคือคำที่มีพยัญชนะผสมกับสระอัมไอไอเอา อีกครั้งนะคะอัมไอไอเอาจำไว้ให้ดีนะคะ เช่นคำว่าจำ น้ำ ใช้ เผา เสา ไป เป็นต้นนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ถ้าคำเป็นนั้นมีตัวสะกดอยู่ในมาตรา แม่กง แม่กล แม่กม แม่เกย แม่โก เช่นคำว่าจริง กิน ฉุย คำเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นคำเป็นนะคะ และเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณครูมีเทคนิคการจำมาให้นักเรียนด้วยนะคะ ให้นักเรียนจำไว้ว่าคำเป็นถ้ามีตัวสะกดจะต้องจำคำนี้เลยค่ะ นมยวงค่ะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย แม่กล แม่กม แม่เกย แม่โก และแม่กงค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำเป็นที่มีพยัญชนะผสมกับสระเสียงยาวในแม่กอกากันบ้างนะคะ คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังหนึ่งเที่ยว แล้วหลังจากนั้นนักเรียนฝึกอ่านเองด้วยนะคะ สี่ขา มาหา ปีหน้า ลือชื่อ เก่งมากค่ะ ต่อไปเรามาดูคำเป็นที่มีพยัญชนะผสมกับสระอัมไอไอเอากันบ้างนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ครูจะอ่านหนึ่งเที่ยวแล้วนักเรียนฝึกอ่านเองนะคะกำเดา ไฟป่า ใกล้ตา เราอยู่ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปเรามาดูคำเป็นที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กง กล กม เกย โก คุณครูให้นักเรียนจำว่ายังไงนะ เก่งมากค่ะ นมยวงนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ลงเอย การบ้าน ดมกลิ่น สาวงาม ฝึกอ่านเลยค่ะ สุดยอดมากค่ะ ต่อไปค่ะเรามาดูคำตายกันบ้างนะคะ ว่าคำตายเนี่ยมีข้อสังเกตยังไงกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะคำตายคือคำที่มีพยัญชนะผสมกับสระเสียงสั้นในแม่กอกา เช่น กะทิ เพราะ ดุ เป็นต้นนะคะ ข้อ 2 คำตายคือคำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่ กก กบ และกดค่ะ เช่นคำว่า บทบาท ลาบ เมฆ เลข เป็นต้นค่ะ และเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้น คุณครูมีเทคนิคการจำเกี่ยวกับคำตายมาด้วยนะคะ ให้นักเรียนจำไว้ว่าคำตายถ้ามีตัวสะกดให้นักเรียนจำคำนี้เลยนะคะ กบฏ อีกครั้งนะคะ กบฏ กบฏมันต้องตาย นักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ คนที่เป็นกบฏคือคนที่ทรยศหักหลังต่อประเทศชาติ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้สมควรตาย ซึ่งกบฏก็ประกอบไปด้วยมาตราแม่กก แม่กบ และแม่กดค่ะ มาดูตัวอย่างคำตายที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นในแม่กอกากันนะคะ ครูจะอ่านให้ฟังหนึ่งเที่ยวและนักเรียนฝึกอ่านตามด้วยนะคะ มะลิ กะทิ ทะเลาะ สะกด เก่งมากค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างคำตายที่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กก แม่กบ แม่กด หรือหลักการจำว่าอะไรนะคะ เก่งมากค่ะ กบฏนั่นเองนะคะ เรามาฝึกอ่านกันเลยนะคะ วาดรูป กากบาท เลข 8 สดมาก สุดยอดมากค่ะ ขอขอบคุณสื่อการสอนสวยๆ ที่คุณครูได้เอามาประกอบในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นของนางสาวกนกออนแทนสีแสงค่ะ มาค่ะมาค่ะ คุณครูจะสรุปอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องคำเป็นคำตายนะคะ อันดับแรกให้นักเรียนดูก่อนว่าคำนั้นมีตัวสะกดหรือไม่ ถ้าไม่มีตัวสะกดให้ใช้วิธีดูเสียงสระเป็นหลัก นั่นก็คือเสียงสั้นอายุสั้นเป็นคำตาย เสียงยาวอายุยืนยาวเป็นคำเป็น และถ้าผสมด้วยสระอำไอไอเอาก็ให้ถือว่าเป็นคำเป็นด้วยนะคะ ต่อไปถ้าคำนั้นมีตัวสะกดให้ใช้วิธีดูตัวสะกดเป็นหลักนะคะ นั่นก็คือกบฏมันต้องตาย ได้แก่แม่กก แม่กบ แม่กด คือคำตายนะคะ และถ้าเป็นตัวสะกดใน แม่กล แม่กม แม่เกย แม่เกา และแม่กง หรือที่เราจำว่านมยวง ก็ถือว่าเป็นคำเป็นค่ะ และนี่ค่ะจำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะคำตายกบฏเสียงสั้นคำเป็นนมยวงเสียงยาว อีกครั้งนะคะคำตายกบฏเสียงสั้นคำเป็นนมยวงเสียงยาว เห็นไหมล่ะคะว่าเรื่องคำเป็นคำตายไม่ได้ยากเลยนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องเรียนเรื่องคำเป็นคำตายด้วย ความสำคัญมีดังนี้ค่ะ การเรียนเรื่องคำเป็นคำตายจะทำให้เราเนี่ยสามารถผันวรรณยุกต์และเกิดคำใหม่มากมาย ให้เราใช้ในการสื่อสารไงล่ะคะ และนี่ก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องคำเป็นคำตายนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้จบไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะทดสอบนักเรียนกับกิจกรรมนี้ดีกว่า ว่านักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน กับกิจกรรม ลองทำดู หนูทำได้ โดยคุณครูจะมีประโยคมาให้แล้วให้นักเรียนทายสิคะว่า ในประโยคนี้มีคำเป็นกี่คำ คำตายกี่คำ นำความรู้ที่ได้เรียนมาเมื่อสักครู่มาใช้ได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเล่นเกมนี้กันเลยค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ คำเป็น 1 คำ คำตาย 2 คำค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ คำเป็น 3 คำ คำตาย 2 คำค่ะ อีกสักข้อนะคะ หมดเวลาค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ คำเป็น 3 คำ คำตาย 2 คำค่ะ จบแล้วค่ะกับเรื่องคำเป็นและคำตาย วันนี้เนื้อหาอาจจะยาวไปหน่อยนะคะ วันนี้เกิน 5 นาที แต่ครูเชื่อว่าในคลิปนี้ถ้านักเรียนตั้งใจดูและร่วมทำกิจกรรมไปด้วย คุณครูว่านักเรียนเข้าใจเรื่องคำเป็นคำตายอย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปเป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้วนะคะ ที่จะต้องไปทำใบงานสร้างสรรค์ เพื่อเป็นการทบทวนเรื่องคำเป็นคำตาย อย่าลืมทำส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ห้องเรียนภาษาไทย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 ขอจบเพียงแค่นี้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 ก่อนนะคะค่ะค่ะค่ะพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ